เหนือ อามีความจริงจะบอกเหนือด้วยแหละ
อะไรล่ะ
เหนือจะรับได้ไหม
อะไร
จริงๆแล้วเหนือ ไม่ใช่ลูกแม่จัน จริงๆแล้วเหนือเป็นลูก เป็นลูกของอา
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ได้ยังไง ไหนจริงๆไหม
ไม่เก่ง
เหนือเป็นลูกไม่ใช่ลูกแม่จัน
น่ะออกมาจากท้องแม่จันนะ
เหนือรู้ได้ยังไง
รู้ได้สิ
ใครบอกเหนือ
แม่จัน
ไม่ใช่
แม่ไม่ได้เอาหน้ากากมาเลย
ใช่
เหนือเป็นลูกของอา
ยังไงนะ
เออ
ไม่ใช่หรอก
เหนือจะเสียใจไหม
ก็เสียใจเลย
เสียใจเลยเหรอ
เสียใจเรื่องอะไรลูก
แม่อยู่กับแม่จัน
เอา ก็ลูกแม่จันก็ลูกแม่จันกับพ่ออิดที่จะไปเสียใจทำไม
แม่ได้อยู่กับแม่จัน
ฮะ
แม่ไม่อยู่กับแม่จันอยู่กับพ่อ
เอาแม่จันไปทำงาน
แล้วแม่จันก็อยู่
ไม่ใช่เหนือเป็นไม่ใช่ลูกแม่จัน
ใช่
เหนือเป็นลูกของอา
ไม่ใช่
อ้าว ไม่ใช่ได้ยังไง
ไม่ใช่
จริงๆนะ
ปิดไว้เลยเนี่ย
มันคือความจริง
ไม่ใช่
เนี่ยเป็นลูกใครครับ นั่นเล่นการ์ตูนอีกแล้วไม่สนใจมันก็จะเป็นลูกอานั่นแหละ
เอาทำไมไม่อยากเป็นลูกอาไม่ดีหรือยังไงอาไม่ชวนเล่นหรือยังไง ไม่เป็นลูกอาใช่ไหม เหนือ
และในวิดีโอ
เอาอาเสียใจถ้าอย่างนั้นอ่ะ
งูนะฮะ
อาเสียใจ
ผมจะนำเสนอผมจะนำเสนอผมจะนำเสนอ
แล้วเหนือจะเป็นลูกใคร
ปิดเถอะ
เหนือจะเป็นลูกใคร
มีงูชนิดไหนบ้างก็ลองไปชมพร้อมกันดีกว่านะฮะ
ตอบก่อนสิ
อยากเป็นลูกแม่จันเหมือนเดิมเนี่ย
เก้า
อ้าวเหรอแล้วอาล่ะ อาให้อยู่ตรงไหนอ่ะ
ซึ่งสุดยอดงูพิษที่เราทราบกันดีแล้วนะครับ
เอาเหนือแล้วเหนือให้อาอยู่ตรงไหน
มีสัตว์
ปิดเลย
เอาปิดแล้วปิดเหนือว่าให้อาเป็นอะไร
ก็ให้อาเป็นอาก็บอกสิจะร้องไห้ทำไม
ช้างม้าหรือแม้แต่จระเข้และแน่นอนนะครับ
หืม
เหนือร้องไห้
โง่จังเลย
เหนือร้องไห้ไม่อยากเป็นลูกอา
และใน
เอาให้ให้เป็นเพื่อนกันได้ไหม
ได้
เอายิ้มก่อน
พูดพูดเพราะๆพูดเพราะๆเร็วๆ
อ่ะยิ้มก่อนถ้าอย่างนั้นจะได้เป็นเพื่อนกัน
ปิดไว้เลย
เอาถ่ายไว้ดูสองคนไม่ได้ให้ใครดู
ปิดไว้
อ่ะเร็วๆบอกเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วจะได้ปิดมาสัญญา
โอ้
สัญญามาไหมทะเลาะกันมา เร็วๆ
ตรงไหนของสะพานลอยแล้วเนี่ย
อ่ะเร็ว
ให้เลิกร้องไห้ก่อนได้ไหม
ๆอ๋อได้ อีกกี่อีกกี่นานแค่ไหนจะเลิกร้องไห้ อีกนับหนึ่งถึงสิบเลิกร้องไห้ไหม
เนี่ย
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ ยวันนี้
สี
ไทเกิลเอง่ ไง
ห้า หก
เอ้า
เจ็ด แปด เก้า สิบ เลิกหรือยัง
เลิกแล้วเก่งแล้ว
โหเลิกแล้วเหรออาทีนี้มาสัญญาเป็นเพื่อนกัน เป็นอากับหลานไม่เป็นแม่กับลูกมา
เธอให้บัตรเชิญฉันมา
อ๋อจะเป็นลูกแม่จันเหมือนเดิมใช่ไหม โอเค เอามาคิดก่อน
นี่ฉลองบ้านใหม่
โอ้ เป็นเล่นด้วยกันเหมือนเดิมใช่ไหม
นี่ว่าแต่เธอเชิญใครมาอีกเหรอ
ไม่มาเป็นลูกอาใช่ไหม
ปิดคลิปเถอะ
อะไรนะครับ
ปิดเถอะ
เอาปิดเถอะโอเค ขอร้องไห้
เต็มไปหมด
เลย
ได้ โอเค bye bye หรือยัง bye bye หรือยัง bye bye แล้วก็ปิดเลยเร็วๆ bye bye ก็ปิดเลยนี่เอา bye bye แล้วเหนือล่ะ เหนือล่ะ bye bye หรือยัง โอ้ไม่ bye bye มันจะไม่ปิดเร็วๆ โอ้โอ้ เอาเหนือไม่ bye bye เอาไม่ปิด bye bye แป๊บเดียว bye bye
บายบายก่อน